เหตุการณ์ต่อไปก็เหมือนกันอย่าไปตีกันในที่สาธารณะอย่างร้านขายของชำเจ้าของร้านเอาวงจรปิดมาโพสต์เลยบอกว่าตำรวจช่วยจับกุมให้หน่อยนะคะถึงขนาดต้องโทรตามเพราะว่าเป็นกลุ่มของคุณป้าสูงวัย2กลุ่มที่ทะเลาะกันไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ครับ
นี่สงสาร
เขาแย่งอะไรกันอ่ะ
<laughs> เขาทะเลาะกันตั้งแต่เขามีประเด็นกันตั้งแต่งานรถแห่
อ๋อเหรอ
และจุดที่2คือร้านขายของชำที่บอกสงสารคือสงสารเจ้าของร้าน
เออ
พยายามจะห้ามก็แล้วนะคะไปบอกผู้นำชุมชนมาห้ามก็ไม่สำเร็จสุดท้ายตัดสินใจต้องแจ้งตำรวจนะคะคือไม่หยุดทะเลาะกันจริงๆอะค่ะคือเพจ Social Hunter เนี่ยบอกว่าป้ากลุ่มหนึ่งทะเลาะกันที่งานรถแห่
เออ
แต่เคลียร์กันไม่จบมาทะเลาะกันต่อที่ร้านชำ
คุณออนใช้คำว่าป้าเลยเหรอก็แสดงว่าจริงๆต้องมีวุฒิภาวะแล้วนะ
คือถ้าไม่ได้เบลอท่านก็สูงวัยแล้วจริงๆเมื่อเช้าดูคลิปก็ตอนแรกก็เอะใจทำไมไปเรียกป้าแต่ว่าก็ท่านสูงวัยแล้วจริงๆคุณอรชุน
ไม่ใช่แบบวัยรุ่นแล้วนะ โอ้ โอ้ปกติเราก็จะเห็นแต่วัยรุ่น
ใช่ค่ะ
อายุน้อยอาจจะยังสติมีไม่มากพอ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือโหมีอายุแล้วใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
ทีเนี้ยค่ะไม่หยุดทะเลาะกันก็เลยโทรเรียกตำรวจมาระงับเหตุนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านค้าในหมู่บ้านอรุณพัฒนาที่นครราชสีมาไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยน่าเห็นใจที่สุดคุณสุภาพรบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยก็คือเนี่ยกลุ่มคุณป้าสองกลุ่มมาตบตีกันที่หน้าร้านเพราะว่าทะเลาะกันมาก่อนเป็นคู่อริไม่ถูกกันเคลียร์กันไม่ลงตัวเจ้าของร้านบอกดิฉันก็พยายามไปห้ามแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆเอาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาจัดการผู้ใหญ่บ้านยังเอาไม่อยู่ค่ะคุณผู้ชม
อืม
สองฝ่ายยังไงก็ไม่ยอมกันตัดสินใจสุดท้ายต้อง191ละมั้ง
โอ้โห
ตำรวจก็เลยมาระงับเหตุนะคะไม่มีใครบาดเจ็บและพอตำรวจ191มาได้ผลแยกย้ายกลับไปแต่โดยดี <laughs> ตัวเองก็เลยบอกว่าไม่ไหวละไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็อยากฝากถึงคนทั้งสองกลุ่มคือหนึ่งก็อายุมากแล้ว
ครับ
อย่าทะเลาะกันเลยยังไงก็เป็นคนบ้านเดียวกันค่ะ
ฝากไปถึงคนสองคนนะคะก็ อย่าทะเลาะวิวาทกันเลยอย่ากวนกันเลยนะคะเพราะว่าบ้านเดียวกันเนาะแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงไปไหนมาไหนก็ไปมาหาสู่กันสะดวก ก็เลย ทางนี้ก็ห้ามอะไรก็ไม่ฟังนะคะก็ตามคลิป
เนี่ยสำคัญคือต้องมีสตินะครับแล้วคือกลายเป็นว่าพอมันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยปกติผู้ใหญ่ต้องห้ามเด็กว่าอย่าไปทำแบบนี้นะแล้วรอบนี้คือพอเป็นผู้ใหญ่ทำเองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กก็จะมองยังไง
เจ้าของร้านดูเด็กกว่าด้วย
ใช่ไหมครับ
<laughs> ก็พยายามจะห้าม
สุดท้ายคือวุฒิภาวะสำคัญนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ